สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำ list ของ drajeweled นะครับ ในตัว list จะมีอะไรไปดูกันเลยครับ เริ่มที่ ride line นะครับ ก็จะเป็น Energy Generator ครับ เกรด0ใช้เป็นอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นตัวเริ่ม แล้วก็ Jewel Call ครับ Jewel New แล้วก็เกรด3เป็น drajeweled ครับ โอเค ไปดูตัว deck กันเลยครับ เริ่มที่ trigger นะครับ จะใส่เป็น Critical 8 ใบครับ อันนี้ผมใช้เป็นคีมีเทคไว้นะครับเผื่อเอาเข้า soul ตอนขาดเกียร์0แล้วก็ Heal Trigger ครับ จะเป็น Heal Vanilla 2 Heal กัน wave 2ใบครับ แล้วก็จะใส่เป็น Draw Trigger กับ Over เป็น Walnut ครับ หรือ Over K แดงนั่นเอง ประมาณนี้ครับสำหรับ Trigger ต่อไปไปดูเกรด1กันเลยครับ เกรด1นะครับ ก็จะใส่เป็นตัวทำ wave อย่างวาพูล่าครับ ใส่ 4 ใบ แล้วก็เป็น PG ครับ ใส่ 4 ใบอาจจะใส่เป็น PG 3 แล้วก็กระจกของกันเคส 8 อีก 1 ใบก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้หาไว้เลยใส่เป็น PG ไปก่อน แล้วก็จะมีใบนี้ของซับจาก dzbt04 ครับ ใส่ไว้ใบหนึ่ง แล้วก็ Horse Slash Dagoki อีกหนึ่ง แล้วก็ Almetis ครับ เอาไว้หงาย dam กับ shield 20,000 เกรด1ประมาณนี้ครับผม ไปดูเกรด2กันเลย ในส่วนของเกรด2นะครับ ก็จะใส่เป็นตัว Ridos Argoon ครับ แต่ว่าอันนี้ผมมีแค่ 3 ใบ ถ้าใครมี 4 ก็ใส่ 4 ไปเลยครับผม เพราะว่าตอนนี้ราคามันค่อนข้างสูงเลย เดี๋ยวผมแปะราคาให้ตรงนี้ครับผม แล้วก็ Ace Unit ครับวาแลกใส่ 1 ใบครับ มันใส่ได้ใบเดียวอยู่แล้วด้วย แล้วก็มีซากันครับใบนี้ตัวคอโซ ใส่ไว้ 4 ใบครับ แล้วก็ฟอร์เคเซียครับ หรือเมดนั่นเองใส่ 2 ใบครับ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไซเคิลจีครับ ใส่ 3 ใบ เกรด2ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปไปดูเกรด3กันเลย ในส่วนของเกรด3นะครับ ก็จะมีน็อกตากิโอกับหุ่นฟางครับ ใส่ 4 กับ 1 แล้วก็เกรด4จะใส่เป็น drajeweled ignis ครับ ใส่ 4 ใบ อันนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันเทคของการ์ดใหม่กันดีกว่าสำหรับการ์ดใหม่นะครับ ก็จะมี Ridos Argoon เป็นการ์ดของ 08 เทคบอกว่าเมื่อลงสนามนะครับ จ่าย 3 Energy แล้วจั่วการ์ด 1 ใบได้ครับ แล้วก็เทคที่ 2 Once per turn เมื่อโจมตีแล้วคู่แข่งเป็นเกียร์3นะครับ แล้วเรามีการ์ดที่แตกต่างกันใน soul 4 เกรด มันจะบวก 10,000 ครับ แล้วก็เทคล่างถ้าเกิดว่าเป็นใบเก่า ใบเก่ามันจะขอคู่แข่งเป็นเกียร์3นะครับถึงจะลุกได้ แต่ว่าถ้าเป็นใบใหม่ มันสามารถลุกได้เลยครับ ทั้งที่คู่แข่งไม่ใช่เกียร์3ได้ หรือก็คือเราเริ่มก่อนก็สามารถกดเทคลุกของรีดอสอากูนได้เลยครับ เก่งมากๆเลย โอเคครับ คลิปของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ